ชาวบ้านฮือฮาเจอมะละกอ5แฉกคล้ายนิ้วคน แห่ขอเลขเด็ดสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮานะคะเมื่อจู่ๆก็เจอมะละกอแปลกนะคะมี5แฉกคล้ายนิ้วมือคนนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัด ปราจีนบุรีนะคะ ที่หมู่บ้านบ่อทองตำบลบ่อทองอำเภอกบินบุรีนะคะ ไปกันเลยค่ะที่บ้านเลขที่ 6/1 หมู่ 5 นะคะ มีต้นมะละกอออกลูกประหลาดนะคะเป็นแฉกๆคล้ายนิ้วมือมนุษย์เลยนะคะ นี่เลยนะคะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะปกติลูกมะละกอจะมีกลมบ้างรีบ้างแบบยาวๆนะคะแต่ไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ เมื่อชาวบ้านเจอมะละกอลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะมีชาวบ้านประมาณ10คนนะคะ ไปมุงดูที่ต้นมะละกอซึ่งมีความสูงประมาณ3เมตรนะคะกลางลำต้นมะละกอมี2กิ่งนะคะแล้วก็ผลมะละกอออกลูกตามปกตินะคะแต่มีอยู่ลูกหนึ่งที่มีลักษณะแปลกกว่าลูกอื่นนะคะคือมี แฉกๆคล้ายกับนิ้วมือคนนะคะ5แฉกนะคะนี่เลยนะคะ จะแฉกออกมาเหมือนจะบอกว่าเหมือนดอกไม้ก็เหมือนนะคะก็เหมือนมันก็จะแฉกออกตรงปลายนะคะแยกออกตรงปลายนะคะ จากการสอบถามยายสะอิ่งอนาเขตอายุ63ปีนะคะเจ้าของบ้านเล่าว่า มะละกอต้นนี้ขึ้นเองหลังครัวนะคะเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะโดย คุณยายสะอิ่งบอกว่าไม่ได้สนใจอะไรกระทั่ง มาปีนี้เพื่อนบ้านมาขอมะละกอไปตำส้มตำ ก็ บอกให้ไปสอยเอาเลยเอาไปกินได้เลยว่าอย่างนั้นนะคะเพราะปกติต่างจังหวัดเขาไปขอกันเขาก็ ไปสอยเองทำเองอะไรนะคะ จากนั้นนะคะเพื่อนบ้านก็เอามะละกอนะคะที่สอยได้นะคะแล้วก็มีรูปร่างแปลกที่หล่นลงมาหนึ่งลูกให้ดูนะคะแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะกระทั่งเวลาผ่านไปหลานสาวมาที่บ้านนะคะ แล้วเห็นมะละกอ ลูกขนาดเท่า2นิ้วนะคะออกลูกเป็นแฉกๆคล้ายนิ้วมือคน5แฉกและยังมีลูกมะละกอที่มีรูปร่างแบบเดียวกันอยู่อีก2ลูกจึงถ่ายรูป ส่งให้เพื่อนดูเพื่อนบอกว่าให้ไปดูที่ต้นมะละกอว่ามีเลขหรือไม่ คุณยายก็เลยเดินไปดูที่ต้นมะละกอนะคะพบว่าที่กลางลำต้นมะละกอมี2กิ่ง กลางต้นพบเลขนี้เลยนะคะนี่เลยนะคะ80นะคะ จึงพูดกันปากต่อปากนะคะแล้วก็ มีคนแนะนำให้เอาไปซื้อผ้า3สีมาผูกและจุดธูปเทียนเพื่อขอเลขเด็ดมะละกอหลังบ้านกันหนึ่งแน่นเลยนะคะนี่เลยนะคะชาวบ้านเห็นแล้วก็มามุงดูก็แบบนี้นะคะนี่เลยนะคะผ้า3สีมาจริงๆด้วยนะคะนี่เลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับต้นมะละกอที่ออกผลประหลาดดังกล่าวนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่สำหรับชาวบ้านแล้วถึงจะแปลกแล้วก็ขอโชคด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ บางคนก็มองที่เลขบ้านของคุณยายสะอิ่งนะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เลขบ้านนะคะ เลขนี้เลยนะคะ เผื่อนะโชคมาให้ทุกท่านนะคะ บ้านเลขที่ 6/1 หมู่ 5 นะคะ นี่เลยนะคะ คุณยายสะอิ่งนี่ 63 ปีนะคะ เอากันให้ชัวร์เลยนะคะมะละกอออกลูก5แฉกนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ